งาน
สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะคะ
ใช่
ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์แรกของเรา
ใช่
ของเพจเนาะ
เป็นไลฟ์แรกของทางเพจ Onetigris เลย ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เป็นนัดหมายที่เราทราบกันดีเนาะในวันที่ เจ็ด เมษายนนี้กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า
พี่เสือชวนแชร์นั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะง่ายมากๆ เพียงแค่ทุกคนเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่ชื่อว่า One Tigris Club Thailand นะคะ วงเล็บอยู่อย่างเสือ ทางเราเนี่ยจะจัดกิจกรรมอยู่ในกลุ่มนั้น
อืม
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สามารถทุกคนเนี่ยเอ้ยทุกคนเนี่ยสามารถถ่ายรูป
อืม
เกี่ยวกับสินค้า One Tigris ประเภทใดก็ได้นะคะ
ใช่
เท่ๆตามสไตล์ของทุกคนเลย
ใช่ครับ อืม
แล้วก็แท็กเพื่อนหนึ่งคน และที่สำคัญต้องแชร์โพสต์นั้นด้วยนะคะ
อืม ใช่ ถ้าเกิดท่านใดทำถูกต้องตามกติกาและเงื่อนไขเนาะ ทางแอดมินเนี่ยก็จะ list รายชื่อของผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมาครับ แล้วเราก็จะทำการแจกของรางวัลกัน ในรอบถัดๆไปก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอยู่เรื่อยๆ
ใช่
แต่ว่าของรางวัลจะเป็นอะไรต่อไปก็ไปรอติดตามกันอีกที เนาะ
ใช่ค่ะ ส่วนในกิจกรรมคะกติกาเนี่ยมีอยู่ว่ารายชื่อทั้งหมดเนี่ยที่แอดมินคัดมาตามเงื่อนไขทั้งสามข้อนะคะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมี ยี่สิบหก คนดังนี้เลย
ใช่อันนี้คือผู้ที่อยู่ในเงื่อนไขนะของการเข้าร่วมกิจกรรม ก็คือเราได้คัดมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบหก คน
เราจะจับฉลากจาก ยี่สิบหก คนนี้นะคะ ให้เหลือ สาม คน
อือฮึ
ซึ่งหนึ่งในสามคนนี้จะได้ Portable Camping Chair อยู่แล้วแต่สองคนที่เหลือเรามีรางวัลปลอบใจให้
ใช่แล้ว ใช่ ส่วนรางวัลปลอบใจจะเป็นอะไรเดี๋ยวในช่วงจับฉลากผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีละกัน ใช่ แต่ว่ารางวัลใหญ่ของเราก็คือ
ใช่ค่ะ
Portable Camping Chair ศูนย์สาม Line Multicam ก็คือตัวนี้แหละที่ผมนั่งอยู่
เป็นยังไงบ้างคะ
ฟินเหมือนกันนะ <laughs> มันก็แบบดีอ่ะ
<laughs>
เออ ผ้ามันมันนุ่มอ่ะ มันก็รู้สึกดีครับ
อืม
มันจะต่างจากพวกผ้าที่เป็นโพลี แต่ก็ให้ความรู้สึกที่ดีกว่าอยู่แล้วแหละ
อืม ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดมินขออนุญาต
ใช่
จัดการรายชื่อลงไปในโถนี้เลยแล้วกันนะคะ
ในระหว่างที่รอเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงตัวไอเทมที่เราจะทำการแจกกันเลยดีกว่า detail คร่าวๆเนาะตัว Portable Camping Chair ศูนย์สาม ลาย Multicam หรือว่าลายพรางเก้าอี้พี่เสือพนักสูงลายพรางเนี่ยตัวนี้จะเป็นพนักสูงนะ เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้า
ร้อยดี
ห้าร้อย ดี
ไนลอน
ไนลอนแบบพิเศษใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เป็นผ้า ห้าร้อย ดี ไนลอนแบบพิเศษที่คุณภาพหรือว่า material ที่เอามาผลิตตัวนี้จะมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกับ Cordura feel ในการนั่งมันก็จะดีนะนุ่ม เอาจริงๆอ่ะถ้าได้ลองนั่งระหว่างตัวที่เป็นโพลีเอสเตอร์กับตัวที่เป็น Cordura ตัวเนี้ยมันจะแบบต่างกันมากเลย แหละ
อ่ะเรามาเริ่มกันเลยไหมคะ
อ่ะ
จับสามรายชื่อกันเลยเนาะ
ใช่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มการจับรางวัลเลย ตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้แอดมินเนี่ยจับขึ้นมาทีละหนึ่งรายชื่อ แล้วก็เดี๋ยวส่งมาให้กับผมเนาะรวบรวมเอาไว้ทั้งหมดสามรายชื่อ
โอเค
เริ่มเลย
เริ่มรายชื่อแรกนะคะ นี่อันนี้เลย
หนึ่งชื่อมาแล้วนะหนึ่งคน
คนที่สอง
คนที่สองก็มาแล้ว
ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย
ก็ตื่นเต้นอยู่นะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใครนะ
คนสุดท้ายค่ะ
โอเค ตึงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาสามรายชื่อตรงนี้ครับ ที่ถูกแอดมินเนี่ยหยิบขึ้นมาละทำการ random ลงไปอีกรอบหนึ่ง เราจะมาทำการสุ่มจับกัน ครั้งแรกที่แอดมินจะจับเนี่ย จะยังไม่ใช่ของรางวัลใหญ่เนาะ ของรางวัลใหญ่จะเป็นชิ้นสุดท้าย
สุดท้ายใช่ค่ะ
อืม
อ่ะ
พร้อมหรือยังอ่ะ
<laughs> ตื่นเต้นอ่ะ
ตัวนี้มีมูลค่าอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะ ก็คือตัวที่ผมนั่งอยู่นี่แหละครับ ใช่
ไปค่ะ รางวัลปลอบใจคนแรกนะคะ
<laughs>
<laughs> รึม
ผมขออนุญาตนะ คนแรกจะเป็น
คุณรจนาค่ะ
ใช่ คุณรจนา
ดูไลฟ์อยู่ไหมเอ่ย
ใช่ ไม่รู้ว่าคุณรจนาดูไลฟ์อยู่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาดูย้อนหลังอีกทีก็ได้ไม่มีปัญหา
ได้ค่ะ
ใช่
ส่วนรางวัลปลอบใจท่านที่สอง
ทันทีสอง
อันนี้ละกัน
ครับ
คุณหวานค่ะ
ใช่
ใช
ของคุณหวานจะได้เป็นรางวัลปลอบใจชิ้นที่สอง
่ นี่เลย ใช
โอ่เคงั้น ของรางวัลปลอบใจของทั้งสองท่านก็จะเป็นอันนี้ครับ มันมีชื่อว่า Daisy Chain ขนาดก็คือ สาม เมตรครับ เป็น Daisy Chain เอาไว้ใช้สำหรับในการห้อยใต้ทาร์ปหรือว่าห้อยแขวนสิ่งของได้ ใช่ หรือว่าจะเอาไปแบบเกี่ยวตรงข้างเต็นท์แขวนเต็นท์แขวนไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้หมดเลย
แขวนเต็นท์ ได้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้จะเป็นของรางวัลปลอบใจสำหรับสองท่านที่เราเนี่ย ถือกันอยู่ตรงนี้
ใช่
คือคุณหวานกับคุณ
และ รจนาค่ะ
ใช่ จะได้ Daisy Chain ตัวเนี้ยไปกันคนละหนึ่งชุดนอนละ
เป็นของใหม่ด้วยที่เพิ่งเข้ามา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
โอเค
โอเค
ผ่านไป
โอ้ย มาแล้ว
<laughs> คนสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่ในนี้
ใช่ <laughs>
ต้องนับไหมคะเนี่ย <laughs> หนึ่ง สอง สาม
เอ้ย
คุณแจ็คกี้ บี เอ็ม สายป่านค่ะ
โอเค
ที่ได้รับ
อันนี้ Portable Camping Chair ศูนย์สาม ลาย Multi Cam ลายพรางตัวนี้ไป ใช่
ใช่ ตัวใหม่เลยมูลค่าสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่
บาทค่ะ
ใช่แล้ว
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
ผู้โชคดีทั้งสามท่านนะคะ เดี๋ยวทางแอดมินจะทัก inbox ไปอีกทีเพื่อแจ้งรายละเอียด
อืม
แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ ก็ สำหรับในคลิปนี้ครับ เราก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลย ขอบคุณมากเลยครับ ที่มาเข้าร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆกันนะ แล้วก็ในอนาคตเนี่ย
ใช่
ทางเพจ One Tigris ที เอช เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้ทุกคนได้เล่นกันเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะ ทางเราก็จะพยายามคิดค้นหากิจกรรมมาให้ทุกท่านได้เล่นกันอยู่ในทุกๆเดือนครับอืม
ใช่ค่ะ อย่าลืมติดตามทางเพจนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่มไปด้วยนะคะชื่อ
อืม ใช่
One Tigris Club
One Tigris ครับ ไทยแลนด์
Thailand วงเล็บอยู่อย่างเสือ
อยู่อย่างเสือ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้ก็
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านมากเลยครับ ขอบคุณครับ